วัตถุเมซีเย่ที่ผ่านมา เดือนมกราคม
เมซีเย่หนึ่ง เนบิวลาปู ในกลุ่มดาววัว ชนิดซากซูเปอร์โนวา เอส เอ็น หนึ่งศูนย์ห้าสี่ ความสว่างปรากฏ แปดจุดสี่ ขนาดปรากฏ หกคูณสี่ ลิปดา พบครั้งแรกโดย
John Bevis.
เมื่อปี หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง พบโดยเมซิเย่เมื่อ ยี่สิบแปด สิงหาคม หนึ่งเจ็ดสี่แปด กลุ่มดาววัว ราศีพฤษภ พิกัด Right Ascension ห้า ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ วินาที พิกัด Declination ยี่สิบสอง องศา ศูนย์ ลิปดา ห้าสิบสองจุดสอง ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม เมซีเย่สองกระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ ชนิดกระจุกดาวทรงกลม ความสว่างปรากฏ หกจุดสาม ขนาดปรากฏ สิบหกคูณสิบหก ลิปดา พบครั้งแรกโดย
Jean-Dominique Maraldi.
เมื่อ สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งเจ็ดสี่หก พบโดยเมซีเย่เมื่อ สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ ราศีกุม พิกัด Right Ascension ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบสาม นาที ยี่สิบสามจุดเจ็ด วินาที พิกัด Declination ลบศูนย์องศา สี่สิบเก้า ลิปดา ยี่สิบสามจุดเจ็ด ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม
เมซีเย่สามกระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อ ชนิดกระจุกดาวทรงกลม ความสว่างปรากฏ หกจุดสอง ขนาดปรากฏ สิบแปด ลิปดา พบครั้งแรกโดย
Charles Messier.
เมื่อ สาม พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดหกสี่ เป็นวัตถุแรกในรายการที่พบด้วยตัวเอง กลุ่มดาวหมาล่าเนื้อ พิกัด Right Ascension สิบสาม ชั่วโมง สี่สิบสอง นาที สิบเอ็ดจุดหกสอง วินาที พิกัด Declination ยี่สิบแปด องศา ยี่สิบสอง ลิปดา สามสิบแปดจุดสอง ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม
เมซีเย่สี่กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวแมงป่อง ชนิดกระจุกดาวทรงกลม ความสว่างปรากฏ ห้าจุดเก้า ขนาดปรากฏ ยี่สิบหก ลิปดา พบครั้งแรกโดย
Jean-Philippe Loy de Chéseaux.
เมื่อปี หนึ่งเจ็ดสี่หก พบโดยเมซีเย่เมื่อ แปด พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวแมงป่อง ราศีพิจิก พิกัด Right Ascension สิบหก ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที สามสิบห้าจุดสองสอง วินาที พิกัด Declination ลบยี่สิบหก องศา สามสิบเอ็ด ลิปดา สามสิบสองจุดเจ็ด ฟิลิปดา แนวเดียวกับ แอนทาเรส เวลาที่เหมาะสมเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม
เมซีเย่ห้ากระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวงู ชนิดกระจุกดาวทรงกลม ความสว่างปรากฏ หกจุดหกห้า ขนาดปรากฏ ยี่สิบสาม ลิปดา พบครั้งแรกโดย
Gottfried Kirch.
เมื่อ ห้า พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง พบโดยเมซีเย่เมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวงูส่วนหัว พิกัด Right Ascension สิบห้า ชั่วโมง สิบแปด นาที สามสิบสามจุดสองสอง วินาที พิกัด Declination สอง องศา สี่ ลิปดา ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม
เมซีเย่หกกระจุกดาวผีเสื้อในกลุ่มดาวแมงป่อง ชนิดกระจุกดาวเปิด ความสว่างปรากฏ สี่จุดสอง ขนาดปรากฏ ยี่สิบสาม ลิปดา พบครั้งแรกโดย
Giovanni Battista Odierna.
เมื่อปี หนึ่งหกห้าสี่ คาดว่ามีการค้นพบตั้งแต่ศตวรรษที่สอง
โดย Claudius Ptolemy.
บันทึกโดยเมซีเย่เมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวแมงป่อง ราศีพิจิก พิกัด Right Ascension สิบเจ็ด ชั่วโมง สี่สิบจุดหนึ่ง นาที พิกัด Declination ลบสามสิบสอง องศา สิบสาม ลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม
เมซีเย่เจ็ดกระจุกดาวของทอเลมีในกลุ่มดาวแมงป่อง ชนิดกระจุกดาวเปิด ความสว่างปรากฏ สามจุดสาม ขนาดปรากฏ แปดสิบ ลิปดา พบครั้งแรกโดย Claudius Ptolemy ราวปี หนึ่งร้อยสามสิบ บันทึกโดยเมซีเย่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวแมงป่อง ราศีพิจิก พิกัด Right Ascension สิบเจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที ห้าสิบเอ็ดจุดสอง วินาที พิกัด Declination ลบสามสิบสี่ องศา สี่สิบเจ็ด ลิปดา สามสิบสี่ ฟิลิปดา เป็นวัตถุที่ปรากฏองศาใต้สุดของเมซิเย่ เวลาที่เหมาะสมเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม
เมซีเย่แปดเนบิวลาลากูนในกลุ่มดาวคนยิงธนู ชนิดเนบิวลาเรืองแสงย่านกำเนิดดาวใหม่ ความสว่างปรากฏ หก ขนาดปรากฏ เก้าสิบคูณสี่สิบ ลิปดา พบครั้งแรกโดย Giovanni Battista Odierna ก่อนปี หนึ่งหกห้าสี่ บันทึกโดยเมซีเย่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวคนยิงธนู ราศีธนู พิกัด Right Ascension สิบแปด ชั่วโมง สาม นาที สามสิบเจ็ด วินาที พิกัด Declination ลบยี่สิบสี่ องศา ยี่สิบสาม ลิปดา สิบสอง ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม เมซีเย่เก้ากระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกงู ชนิดกระจุกดาวทรงกลม ความสว่างปรากฏ แปดจุดสี่สอง ขนาดปรากฏ สิบสอง ลิปดา พบครั้งแรกโดย ชาร์ล เมสเย เมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวคนแบกงู พิกัด Right Ascension สิบเจ็ด ชั่วโมง สิบเก้า นาที สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด วินาที พิกัด Declination ลบสิบแปด องศา สามสิบ ลิปดา ห้าสิบแปดจุดห้า ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม
เดือนมกราคมเรารู้จักวัตถุเมซีเย่จำนวน เก้า ชิ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปสรุปเดือนกุมภาพันธ์ สวัสดีครับ